สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานนะครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปตัดอ้อยครับก็เลยลอยออกมาทั้งพี่ละพี่น้องมาเบิ่ง สวนทุเรียนบ้านนาดีครับของตาสมัยหรือตาบุญช่วยเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูนี่เราปลูกใหม่ๆได้งามบ่พี่น้อง ได้ข่าวว่าปีนี้เราสิปล่อยเป็นดอกเต็มรูปแบบเลยต้นที่อุดมสมบูรณ์ผมก็สิ แวะมาแล้วก็มาเบิ่งของเราก่อนพี่น้องครับมาเบิ่งให้พี่น้องเป็นแนวทางมาเบิ่ง หาความรู้ให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับเกษตรท่านใดเกษตรกรท่านใดที่มีใจรักในการปลูกทุเรียนแต่ว่าบ่ยังคือเราเนี่ย นี่พี่น้องต้นนี้ก็หลายปีแล้วเด้เนี่ยมันบ่ตา
หลายปีแล้ว
ต้นนี้3 ปีเด้เนี่ยพี่น้องทุเรียนพื้นราบ
3 ปีกว่า
บ้านนาดีอำเภอบ้านแท่นเนี่ยเบิ่งดูครับ3 ปีไงบักไว้แม่พี่น้อง มาแต่ละปีรุ่นน้อยแล้วนี่โอ้ยผมตกใจวามวามมันท่วมหัวผมเบิดแล้วรุ่นที่ปีว่างหัน นี่รุ่น3 ปีได้รุ่นต่อไปเดี๋ยวพอนปล่อยดอกเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่ครับก่อนอื่นกับไปรู้จากตาเจ้าของแล้วก่อนตาสวัสดีครับ
ร้อนได้กินดอก สวัสดีครับผม
ตาอีหยังก็คือ
ตาสมัยครับ
ตาสมัย
ป้อมสุวรรณ
ครับ
อยู่หมู่14บ้านนาดีเนี่ยครับตำบลบ้านแท่นชัยภูมิครับ
เป็นเจ้าของผู้บุกเบิกวงการทุเรียนอำเภอบ้านแท่นเลยมันบอกตา
สวน มักทุเรียนที่สุดในอำเภอเนี่ยครับคนเดียวนี่ซ้อมบึง <laughs>
ครับยังเบิดเลยเนาะตาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งดูต้นนี่ก็งาม3 ปีกันแมันบ่ตาเนี่ย
ครับ 3 ปีครับชุดนี้3 ปี
เบิ่งดูพุ่นนะครับแต่ว่า
ก็กลัวเนี่ยอยู่ดอกครับกลัวไป 3-4เดือน
ต้นที่เป็นดอกมีจากต้นตาปีเนี่ย
เอามันที่เริ่มออกดอกละ3 ต้นครับ
3 ต้นกะว่าปล่อยเลยมันบ่ตาปีเนี่ย
ครับปล่อยละเอาละดอกปีน่ะครับ
เอา แต่ว่าทุเรียนหมุนเวียนอยู่นี่มีปลูกเพิ่มทุกปีแม่นบ่ตา
โอ้หลาย
จากสวนส้มโอนี่ที่พันมาปลูกผลไม้เน้นทุเรียนเลยนี่จังต้นนี่จากปีตาเนี่ย
ครับ ต้นนี้สิเข่า2 ปีครับ
2 ปี ว่ายาวไว้บ่นี่บ่ตาต้นสิเป็นดอกอ่ะ
สิเข่า2ปี ต้นนี้ก็สิเป็นดอกอยู่ครับ
เดี๋ยวมีแต่ต้นงามรุ่นนี้เดี๋ยวจากปีตานี่เนี่ย
รุ่นนี้3 ปีครับซ้ำต้นนั่นครับซ้ำทุบนั่น
3ปีคือกัน
ครับครับ
รุ่น3 ปีนี่มี4-5ต้นเนาะแม่นบ่
อันนี้ผมก็คิดว่าสิหลอนดอกอยู่นะผมซ้อมมึง
อันนี้บ่ทันเอาดอกเนาะแม่นบ่
ครับ
นี่ต้นเริ่มเป็นที่สมบูรณ์ก็คือหนึ่งในต้นนี้ละแม่นบ่ตา
ครับครับครับ
ต้นนี้จากปีตาเนี่ย
ต้นนี้มัน6 ปีกว่าๆแล้วครับนะ
ปีกว่าๆโอ้ปล่อยเลยเต็มรูปแบบ
ปล่อยละเพราะว่ามัน ได้ต่อไม้ฉีดยาแล้วบัดนะ
โอ้มีระบบไม่ฉีดยา
ได้ต่อเลย
ต่อเป็นละอองฝอยก็ฝนเลยพี่น้องเบิ่งเทคนิคเราดู
<laughs>
เอาพี่น้องเอาเดี๋ยวให้ไหลบ่แม่นต้นนี้มันบ่ตา
ครับครับ
โอ้ปลูกจังได้ล่ะตามาได้เป็นดอกออกผลก้อน้หมู่แท้เงื้อ
โอ ทนุถนอมอย่างดีที่สุดครับ
บัดบ้านเมียเพิ่นคือบ่ยังน้ำเจ้าจากคนล่ะตา
<laughs> มันก็มีเทคนิคละ
แต่เพิ่นถอดใจเบิด แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคหลายอยู่ดอกแม่นบ่ตาปลูกทุเรียนน่ะ
โอ้หลายคือกัน ต้นตายก็มี่
น ต้นพระเอกมันบอกครับ6
ี
ปีคือกันบ่ตาเนี่ย
ครับครับอันนี้ก็6 ปีกว่าๆแล้วครับ
เป็นดอกเต็มรถนี่แน่
เป็นแล้วเป็นดอกแล้ว
ครับเดี๋ยวพี่น้องมึงดูผมเบิ่งดอกเราดูครับ ใส่ดอกเต็มที่เลย
ดอกก็
สิได้มาจอบเบิ่งหน่วย
ว่ามันดอกก็เต็มต้นคิดว่าสิติดอยู่ละไปปีน่ะ
ของเราละบัดนี้ ติดแค่แน่นอน สิปล่อยลายบ่ตาหรือสิไว้จากหน่วยเป็นปีแรก
ก็ที่ จะกันมันต้นนี้ก็คิดว่าเสียไว้จากหาหกหน่วยเท่าหลาครับเนี่ยมัน
หน่วยพอเนาะบ่ต้องโลภเนาะ
ย่านมันโสมครับ
เพราะว่ารักษามาป่านนี้ประคบประงมมา 5-6 ปีเนี่ยพี่น้องมึงรู้พุ่นน่ะ
ครับครับ เลี้ยงหน่อยๆคอยต้นน้อยมันใหญ่ทันกันจังสิ
โอ
เอาคักๆเลยครับกันมันนั่นอีหลีก็ได้
้ ครับ ครับมันเสียงเข้าบ่ละตา
จังว่า
นี่พี่น้องอยู่นำเล้านั่นเด้เพิ่นหาอย่างซั่นตานึง
โอ้ตาดอกเรามาซอยงานผมครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวเว้านำกันจังซี่ได้ยินอยู่
ครับครับครับ
ต้นนี้เป็นดกโกโม
ดูกูมูครับ
รุ่นนี้มีจากต้นก็สิปล่อยปีเนี่ยตา
3 ต้นครับ
3ต้นเนาะ
คงที่ออก3 ต้นนี่
โอ้ประคบประงมนี่ ไปได้หลักการอันโครงการใส่สเปรย์ฟอยล์ฉีดยาหดน้ำเป็นได้ตา
โอ้พุ่นแล้วครับ ใช่ดีดีดีครับ
ทดสอบมือใหม่เลยมันบ่
โอ้ยสุดยอดเลย
มันเดบ่ถึงติปัญหา
ครับ มันดีบ่ถึงยอดครับ
โอ้ก็เลยเอาแบบนี้เลย
ครับมันต้องอาบลงมาจากยอดพุ่นแหละครับ
ครับ ปล่อยมาในระบบน้ำเลย
ครับครับครับผมครับผม
นี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งดอกเราดูผลครับ ปีนี้บ้านแท่นนี่ส้มโอสิได้โชว์โอบ่แม่น <laughs> ทุเรียนสิได้โชว์แล้วนอกจากส้มโอเนาะตาเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าก็มีสองเจ้าเจ้านึงก็มีต้นนึงแม่นบ่ตา
ครับมีส่วน
ของเพิ่นดกบ่ต้นนั้น
บ่แล้วถามแล้วมื้อเช้านี่แล้วว่าบ่อยากออกว่าซั่นครับเพราะว่ามัน้เป็นลูกเด้ปีกายน่ะ
โอ ครับมันสิพักเนาะ
มันสิพักต้นมัน
เพราะว่าเราเน้นธรรมชาติได้บ่เน้นหลักการคือตาบุญช่วยได้เนาะแม่นบ่ตา
ครับครับผมครับผม
ของเรานี่เน้นเต็มสูบเลยแม่นบ่ตาเนี่ย
โอ้ยครับ กักน้ำแล้วก็
โอ้
พอตะใบมันสุกแล้วก็ ตามันเริ่มออกมาแล้วเขาก็อัดน้ำต่อเลยครับให้มันแตกซัดเลยป่ะนะ
เอา สัตว์เลยเทคนิคการมันปล่อยธรรมดานี่มันบ่เป็นติตา
ครับ มันก็เปลี่ยนอยู่ดอกแต่ว่ามันต้องออกบ่หลายออกบ่นั่นครับ
ออกบ่หลาย ต้องมีเทคนิคตามที่เจ้าว่านี่ล่ะเนาะนี่พี่น้องมึงรู้พุ่นน่ะ
ครับผมครับผม
ต้นนี้เป็นดอกกอมูเด้สมบูรณ์ก็มูพร้อมแม่นบ่ตา
สมบูรณ์สมบูรณ์กว่าหมู่
แต่ละปีนี่ใหญ่ไว้อีหลีครับ
<laughs>
ต้นทุเรียนเราเนี่ยพี่น้องมึงดู ข้าวเน่าคิ้วนิ้วใบก็อุดมสมบูรณ์
ครับ
โอ้ยดูแลแบบประคบประงมเลยเนาะตาเนาะ
ครับครับ
อย่าไปปลูกเล่นๆคือมะม่วงอย่าคิดว่าสิได้กินเด้อพี่น้อง
โอ้บ่ได้เด้อครับแนวซั่นบ่ได้ครับ
บ่ได้แท้แม่นบ่ตา
ตายแท้ๆบ่ได้หรอก
เบิ่งดูครับแต่ซุมื้อ
อย่าไปซื้อเบี้ยให้หลุดทุนเลยครับ
ขยายไปได้จากต้นแล้วตาของเจ้าเดี๋ยวนี้
อ๋อมันโอ้หลายแล้วครับอย่าพอร้อยแล้วล่ะไป
โอ้ปลูกในสวนบักสมโอทั้งพุ่นกับแม่น
ถึงสวนบักสมโอก็มีอยู่ครับ
อันนี้ก็ได้ข่าวว่าดันคูไม้ก็สิลงแถวนี้อีก
ดันคูไม้ก็สิปลูกคือกันครับ
โอ้คือกันแต่ว่ารุ่นหลังๆมานี่งามเบิดสุดต้นเลยแม่นบ่ตา
ครับผม ครับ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 ผมก็จังซี่แหละครับ
ฝีมือเราอีหลีได้พี่น้องเดี๋ยวตาย่างอยากหน่อย
มาแล้วก็บ่ตายอีกเที่ยวเด้ล่ะเห็นมา
ครับ <laughs> แต่ว่า
หนีว่างหนีมันก็บ่เห็นตายบ่เห็นหว่างมันเอาไว้
ครับ แต่ว่ากับเป็นโรคแน่คือกันแม่นบ่
ก็ธรรมดาครับเขาก็รักษาเอา
ส่วนมากมันเป็นโรคหยังตา
เป็นโรคโคนเน่าครับ
โคนเน่า
น้ำไหลออกทั้งข้างต้นนะครับ
โอ้มันเกิดจากสาเหตุหยังครับ
เกิดจากเชื้อราครับ
เชื้อราเนาะนี่จังต้นนี้เด้
ต่ อมน้ำแตก
ต้นน้ำแตก
ครับต่อมน้ำมันแตกครับ
อันนี้ก็เป็นโรคแม่นบ่นี่
ครับครับอันนี้เป็นโรคครับ
โอ้ห้องก็หายห้องก็โป่งดอก
เนี่ยผมท้ายาแล้วครับ
อ๋อมันสิออกอะไรจังซี่เลย
ครับมันกินรอเปียกแล้วก็ขูดแล้วก็ทายา
ครับ ทายา
ถ้ามันบ่หายผมก็ตัดดี
หัวมันแตกไหมเลย
ให้มันออกยอดไหมครับ
นี่เทคนิคแล้วหลายเด้พี่น้อง
ครับ
ได้ข่าวว่าเกษตรกรมาดูงานน้ำเล้าหลายเลยเด้เขตใกล้ๆเนี่ย
โอ้หลายครับ
นี่ต้นนี้ได้เป็นบ่ตาเป็นคือกันพี่น้องพุ่นน่ะโอ้โหนี่ละ
ต้นนี้ก็ออกคือกันครับออกคือกันครับกำลัง
สามต้นนี่ละพี่น้องครับนี่
สิออก
ได้ชมแท้ๆละระดับตาสมัยตาช่วยสี่อย่างพี่น้อง
ครับทั้งคุณอย่างนี้ครับทั้งคุณ
โอ้ผมเห็นบ่ครับ ยังไงก็ได้เห็นหน่วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทุเรียนบ้านแท่นบ้านนาดีปีเนี่ยพี่น้อง เกษตรกรผู้ประสบผลสำเร็จในการปลูกทุเรียนแม่พี่น้องครับปลูกทุกปีรอดทุกปีแต่ว่าก็มีปัญหาได้ปวดหัวคือกันละแม่นบ่ตา มีปัญหาคือกันเด้อครับปลูกทุเรียนนี่บ่แม่นหมู่เด้ครับนี่
นี่ ไปปลูกทุเรียนตรงนี้ปัญหาครับ
<laughs> กันสั้น
ต้องแก้ไปตามขั้นตอนมันล่ะ
ครับบ่มีวิชาที่จบสิ้นแม่นบ่ตาโอ้ต้นนี้มัน
ครับ ต้นไหนถ้ามันฟื้นบ่ได้แท้ๆเขาก็ปลูกไหมครับธรรมดา
โอ้นี่มันกำลังสิแตกออกมันสิหลายอยู่ต้นนี่เนาะตาเนาะ
ครับครับมันกำลังสิออกมันสิลายอยู่
ต้น6 ปี เดี๋ยวต่อไปก็สิ4ปี5ปีอีก2ปีก็อีกหลายต้นล้วนตาพร้อมเป็นหน่วยแม่
ครับหลายต้นครับ คิ้วนี่เหนียวโอ้ย
นี่ยังใบเด่น
เพื่อมันออกพร้อมกันเนี่ยเป็นตันสองตันก็สิเบิดบ่
ครับ สบายเลยบนเนี่ยแม่นบ่ตา
โอ้ยครับ
คนบ่ต้องไปกินไก่ยากเอาป้ายมาติดจองไว้เลยบัดเนี่ย
ก็มันกำลังออกดอกผู้เพิ่นมาเห็นเพิ่นกระจองแล้วเลยครับหมากมัน <laughs> โอ้ย
มันบ่ทันติดหน่วยจังสิจองไว้เนาะ
อย่างนี้หลายๆเด้ดอก
จักสิเอาป้ายมาจองว่าจังไดไว้เนาะตา มันต้องมีหน่วยก่อนแม่ที่แรกแม่
ถ้ามีหน่วยละจองไว้เด้อจองรถเอาที่ฉันรถก็ได้โอ้
นี่พี่น้อง แต่ว่าเทคนิคของตาเราคือว่าต้องปลูกถึงโคนแม่นบ่ตาถึงโน้นเนี่ย
ครับครับเฮ็ดโคนน้อยๆปลูก
ครับเพราะว่าเราต้องดันดินขึ้นมาเป็นคูนะบอกง่ายๆพี่น้องครับนี่ ดินเราก็
นี่ก็ดันดินเป็นคูแล้วก็สิปลูกแล้วก็สิ
นี่ ครับ
ค่อยดันดินเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆมันใหญ่มันกว้างจังซี่แหละครับมันกว้างจังซี่ครับ
ครับ อ๋อครับเอาดันไปเรื่อยเนาะ ปีนี้ลงเลยมันบ่ตานี่
ว่าสิปลูก บันสิเข้าฝนครับ
ฝนค่อยปลูกเนาะ
เหนือรอสิเข้าฝนผมสิปลูก
มันสิได้จากต้นละตาแถวเนี่ย
แถวนี้ก็สิได้อยู่7 ต้นครับ
โอ้พุ่นหนาเจ็ดต้นพุ่นเด้พี่น้อง
ครับ 7 ต้น
<laughs> แล้วบ่ห่วงมักสมโอเด้ครับนี่ห่วงแต่ทุเรียนมันบ่ตา
ทุเรียนครับทุเรียน
โอ้วิชาเราแก่กล้าอีหลีเด้พี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งคักๆดูมีผู้ใดปลูกได้คือเราบ่ค
ใบดำปึ๊ดเป็นภาคใต้พุ่นล่ะครับ
งเขตบ้านเฮาเนี่ยครับเบิ่งดูพุ่นน่ะ บ่ธรรมดาเด้เห็นจังซี่มันก็ภาคภูมิใจแล้วเด้เนาะตาแม่นบ่นี่ ปลูกทุเรียนรอดปานนี้แหม่เบิ่งดูครับพุ่นเห็นบ่
ยอดกำลังซัดขึ้นตลอดครับ
แต่ว่าอันนี้เราปลูกแบบสลับเนาะตาเนาะ
ปลูกแบบสลับครับปลูกแบบ
อันใหญ่เนี่ยสลับเนี่ยมันก็เลยเป็นทรงที
แบบระยะชิดเลยครับ
โอ้นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหอควายให้น้ำให้ยาแล้วดูพี่น้อง <laughs> อันนี้ผมก็บ่เคยเห็นจากที่ตาเจ้าไปได้แนวริเริ่มมาจากไสเนี่ย
โอ้มามีอาจารย์เนาะครับจากมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนบ่ครับ
โอ้เพิ่นมันแนะนำเจ้าติ
ก็เบิ่งใน YouTube นี่แหละครับเอาเพิ่นมาเป็นอาจารย์เลย
ครับ ยังว่าผมถ่ายสวนทุเรียนผมก็ถ่ายหลายสิบสวนแล้ว
ครับ
<laughs> ผมก็เห็นเจ้า
ครับ
แรงดันมันดีอยู่ติตา
ดีอยู่ครับ
โอ้พุ่นน่ะ
ใส่ปั๊มดันเลยครับได้
โอ้ถึงยอดทุเรียนเลย ต้นใหญ่ก็นี่เป็น10-20 ปีก็สิเอาจังซี่ล่ะแม่นบ่
จังซี่ล่ะครับ
ใส่ปั๊มแรงดันสูงเลยเนาะ
แรงดันสูงก็สิใส่ยา พ่นเลยครับ
พ่นออกมาคือฝนเลยพี่น้องแล้วน้ำ
ครับ เอายาพ่นออกไปคือผลเลยครับ
ครับน้ำทั้งใต้กับปล่อยคือกันแม่นบ่ตานี่
ก็ปล่อยคือกันน้ำก็มีหัวสปริงเกอร์ปล่อยคือกันครับ
นี่มินิสปริงเกอร์คือกันเนี่ยพี่น้องครับโอ้โห เขาสุดยอดเด้ครับนี่เทคนิคแล้วอ่ะ
ใส่ความดันก็ใส่
เนี่ยพี่น้องต้นที่เป็นพระเอกปีนี้แหละครับผมสิมาจอบเบิ่งอยู่ครับตอนมันติดเนาะตาเนาะ
ใจก็ใส่ครับ ครับครับ
ตอนนี้สร้างมาแล้วก็เลยมาถามข้าวตาเราซื่อๆนี่แหละครับนี่
ครับผม
ตาเราก็สุขภาพบ่ค่อยดีติตาเป็นไง
โอ้บ่ดีปานใดบ่ดีดอกครับมื้ออื่นสิไปหาหมออยู่ครับผม
แน่ <laughs> เป็น
หมอนัดมื้ออื่นพอดี
เรื่องปกติของคน มีอายุเป็นบ่ตาถึงหน้าหนาวพร้อมเนาะเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ
ครับครับ คันมามื้ออื่นน่ะบ่พ้อผมแล้วครับ
โอ้เจี๊ยบเนาะซั่น <laughs> มื้อนี้บ่ได้ตัดอ้อยพี่น้องก็เลยลอยมาเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่แหละครับเกษตรกรท่านใดอยากมาชมกับมาเด้อครับตาช่วยหรือว่าตาสมัย
ครับ
บ้านนาดีเนี่ยพี่น้องครับกับมีเพจมีหยังบ่คือตาของเจ้าไหม
ของผมบ่
มีแต่เฟซเนาะเฟซอีหยังก็
มี ครับมีแต่เฟซสมัยสวนส้มโอนาดีครับ
นี่แหละครับ
ครับหน้าเฟซผมครับ
สอบถามเรามาแอดหมู่เราได้เด้อพี่น้องเด้อครับนี่
เออครับ อยากเป็นเพื่อนก็เอามาเลยครับ
อยากปรึกษาเรื่องทุเรียนหรือว่าอยากมาชมเป็นตัวอย่างห้างเทียย่านว่าผมไปไทยอีหยังมาบูมัดฉี่ตัวว่าอยู่บ้านนาดีแม่นบ่ตา
เออ โอ้ครับครับบ่ตัวครับบ่ตัว
รุ่นนี้บ่มีตัวเด้อพี่น้องมีแต่ความเป็นจริงทั้งนั้นครับเอาเป็นว่าก็คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละเนาะตาเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวโอกาสหน้าผมสิมาเบิ่งหน่วยให้พี่น้องเบิ่งดอกกันผมบ่ลืมเด้อพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ